เดียว
สมกับฉายาที่
กับฉายา
สิบสองต่อค่ะ
คนเรียกว่า นางฟ้า
เหลือเวลาอีก อีกสามวันครับ
เออ ช่วงซ้อมนี่เขาจะเขาจะเขาจะซ้อมด่วน ซ้อมช้าๆไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวลังผ้าแตก
เน้นเป็นความไว้
เอาเอาความเคยชินเนาะ
แม่น ให้มันเน้นๆซะกัน
ตอนตอน
อัน เร็วเร็วจะค่อยขึ้นกับดนตรีคือกัน
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
เออเออ
คือสาว
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
นั่นแหละ
เอาไปค่ะ
แท้จริงคือ
เอาไหม
สูง
สาว
ตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
อย่าเป่าเคียนเสียง เอาข้อโค้งๆแท้จริงคือสาว
สาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
แจ่วปลา เออ
กันพลาด
ปลาร้า ปลาร้า
เฮ็ดข้อโค้งๆซะก่อนเฮ็ดข้อโค้งๆซะก่อน
สนิทก็ได้ให้ข้อโค้งๆไว้ อย่าเป่าไปบังคับข้อมัน
จะสอนเสียวเลย
แท้จริงคือสาวตัวด
ขอยอนยอนเอิน
ตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้
ำจำแจ่วปลาร้า
แล้วก็ยืด
า
เช้าเนี่ย ไว้
เสียงแกเบอร์วะเสียงแกเบอร์ด้วย
ตลอดเลย
เอาไหม
แม่เวอร์มาอีกแล้วเดี๋ยวจัดการแม่เวอร์
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
เดี๋ยวจัดการแล้วก็บีบคอแม่เวอร์ เดี๋ยวเศร้าเนี่ย
แท้จริงแท้จริงคือสาวตัวดำจำแจ่วปลาร้า
เอาฟัง เออเอาไหม
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
เออให้มันจังหวะนี้ไหม
เออนั่นแหละขอยอนยอน
แท้จริงอย่าเป่าเคียนอย่าอย่าเป่าไปสปากตอนแท้เนี่ย
อืม
มันสปากตอนแท้แล้วมันมาสปากกันมัน
ต้องยอนยอนไว้สักวัน นอกโดยตรง
แปลเนี่ย
ได้ซอสกันนะลูก
จะช็อต
แท้จริงแท้จริงคือสาว
แท้จริงแท้จริงคือสาว แท้จริงคือสาวตัวดำ อาตรี สลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงหนูว่ามันตำผดค่ะ
อ๋อ ทำบ่
ตำค่ะ
แม่นอยู่
ตำค่ะ
เอาไหมเอาไหม
จำอยู่บอก
ว่าตามเขาไหม
ไปคลินิกเหรอ
รับบทนางฟ้า รับบทนางฟ้า ต้องอืมว่าที่ตะวันเสนอ
ไปคลินิกตัวหนูหรอ
รับบทนางฟ้าทั้งที่ก้าวมา
บ่แมน
รับบทนางฟ้า
บทนางฟ้าทั้งที่ก้าวมา
บทนางฟ้า บทนางฟ้า
เออเอา
รับบทนางฟ้าทั้งรับบทนางฟ้าทั้ง
บทนางฟ้า
มีเวลาวิ่งอีกไหม
ที่ก้าวมาจาก
ฟ้าคือฟ้าให้สุดเลยได้ลูก
รับบทนางฟ้า
เดี๋ยวพาวิ่งรอบ เวที
รับบทนางฟ้าทั้งที่ก้าวมาจากสาวชาวดิน
รับบทนางฟ้าที่ก้าวมาเป็นสาว
เป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรี สลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงสี อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ
เช็คหนึ่งสอง พี่น้องเขาที่ อยู่ภายรถของเด็กๆได้ไหวเข้าสู่ภายในนะครับ ตอนนี้ความม่วนซื่นใกล้จะถึงแล้วเวลาที่จะเปิดทำการแสดงแล้วนะครับในช่วงโอกาสนี้ขออนุญาตเปิดไมค์สักครู่หนึ่ง
ผิวอายุสวยยามแสงไฟช่วยส่องถึงราตรี ถ้าเต้นตรงนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส
กับผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ตั้งใจได้รำมีคนติดตามมองแลวสุขใจ
นะครับที่ เอมี่หมดหรือยังลูกหมดหรือยัง
ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา
ยังไม่หมดเนาะเหลือสิบชุดสุดท้าย นะครับด้านนอกนะครับบัตรเข้าชมงานนี้เท่าไหร่
ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจขอ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้ร้อยยี่สิบบาท
งไทยบ้านเฮา
หน้างานของเรานะครับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
เออเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
ไต่คัน
เกี่ยงอยู่เด้
วันนี้นะครับปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทเส้นนี้หกก้อนบวกก้อนเล็กเข้าไป
แท้จริงคือสาว แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
นะครับตกเข้าไปอยู่ประมาณ
แท้จริงคือสาว
ชุดนี้อยู่ที่สองร้อย
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
เจ็ดสิบบาท นะครับแต่วันนี้เรามาฝากท่านเหลือสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นที่จะเข้างานนะครับที่บูธงานของเราสิบท่าน
เอาไหมเอาอีก
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
สุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ไป เพียงท่านซื้อบัตรเข้าชมงานหนึ่งใบ
สาวชาวนา
แล้วถือเอาบัตรชมงานไปที่บูธอิงออนนะครับ
ต่อเลยเอาเริ่มไหมเริ่มเริ่ม
เริ่มไหม
เพิ่มเงินอีกเพียงแปดสิบบาท
เริ่มที่ไหม
แท้จริงคือ
เท่านั้น
บ่แม่นบ่แม่น
สาว
เท่ากับซื้อสบู่สมุนไพร
เริ่มออกข้างหลัง ต้องค่อย
สองร้อยเจ็ดสิบบาทวันนี้ซื้อในราคาแปดสิบบาทเท่านั้นสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ไป
ผิวอาจไม่สวยยามแสงก็ช่วยส่งเสริมราศ
นะครับแลนไปที่บูธงานีของเราเด้ออยู่ด้านหน้าขอบคุณทางคณะกรรมการนะครับที่ให้ความเมตตากับบูธงานของเราได้โหลดวันนี้และด้านในนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
ถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจร่ายรำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจ มองแล้วสุขใจ มองแล้วสุขใจ
อ้า
เออ
ขวดใหญ่ๆแค่
ปากกว้างๆเลยครับ
แบบมองแล้วสุขใจ
สิบบาทนะครับดื่มให้ดีอกชื่นใจอย่าลืมนะครับร้านที่แค่ร้านสูงโซเฟีย
บ่มีเล็กแล้วบ่มีเล็กกันแล้วตอนนี้คือปล่อยเต็มที่แล้วลูก
ใจของไทยบ้านเฮา
จำหน่ายขายขวดละสิบบาทแต่วันนี้เราไม่
ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจขอ
จะ เราไม่
งไทยบ้านเฮา
ยังเดี๋ยวยังไงจะขึ้นไปถามพ่อยุทธว่า
นะ
เราจะมีเวลา check sound ไหม
ไทยบ้าน
วันนี้เราไม่ขายนะครับ
นะครับ
ของไทยบ้าน
กับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีคนละหนึ่งขวด
เดี๋ยวเราเรียนเสร็จก่อน
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
อายุ
ปลาร้า
สิบแปดปีขึ้นไปก็ไม่เห็นแต่คนสิบแปดเอ๊ะสิบแปดปีขึ้นไป
แท้จริงคือสาว แท้จริงคือสาว
ได้ค่ะ
อย่ามึนอย่ามึนอย่ามึน
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
สิบแปดปีขึ้นไปนะครับเดินไปที่บูธงานของเรานะครับเนี่ยดู
ไต่คันแท้นามาขึ้น
หนุ่มหล่อสาวสวยยืน
ต้องฝึกให้เกิดความ
ไต่คันแท้
โบกมืออยู่ตรง
ชำนาญก่อน
นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว
นี้นะจ๊ะแจกฟรีคนละหนึ่งขวด หมดแล้วหมดเลยคุณแม่เดินไปรับได้เลยนะครับแต่ขออายุสิบแปดปีขึ้นไป
ลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเก่า
เพราะเวลาเรา
นะครับ
เป็น
ไม่เยอะ
จำนวนจำกัดนะจ๊ะเอาเรียนเชิญครูต่อครับ
สาวบ้านเฮาติดดิน ทินท้องนา
อ่ากระเป๋าไว้นี่นะคะ
รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนะ
ไม่แล้ว
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา สมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว
อย่าว่าลาลาแม่ดารา
สมกับฉายาจำแจว
นี่แหละมัน
จ้ำจ้ำแจ่วปลาร้าจ้ำแจ่วปลาร้า
จำแจวปลาร้า
โซเฟียไม่แน่ใจว่ามาไหมอาจจะเจอ
เออ
จ้ำแจ่วจ้ำ
กันที่ยโสครับ
จำแจว
แจ่วปลาร้า
จำแจวปลาร้า
นี่คือภาษาอีสานโดยแท้จริง
ปลาร้า
บ่บ่ต้องรอรอลิงกำก็ได้
โซเฟียอาจจะไปยโสเพราะว่า
บ่ต้องรอลิงกำก็ได้ปลา
คุณน้า
ปลาร้าปลาร้า
ปลาปลา
เข้าโรงพยาบาลเตรียม
ปลาร้า
เออ
ตัวคลอดน้องอาจจะยุ่งๆหน่อย
เพื่อที่ว่าเฮาสิมาละ ปลานี่ไม่ต้องใส่รอลิงกำมัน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 สิไหลใส่กัน
เพราะว่ายังไม่ได้ถามกันเลยว่าแม่กั้นกลับบ้านก็ยุ่ง
ปลาร้าปลาร้
ตัวนี้อนุโลมได้
เพราะว่าสุรินทร์นี่น้องโซเฟียมา
า
จำแจวปลาร้า
มาช่วงเปิดตัวน้องอยู่
เออ
เออ
สวัสดี
นี่แหละนี่แหละ
จังซี่ก็ได้ได้ได้
พี่จอยค่ะ
ได้ได้ได้
ได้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 
ลูกสาวศิลปินใหม่พี่จอยเด้อ
มันมันมันสิว่ายากเพราะว่าบอก
แม่ครูพ่อครูอาทิตย์
อืม
ลูกอ่ะใส่ลอลิงกำมันก็
มันเออ
พี่จอยหายไปไหน
เลย
มัน
มา
ปลากับปลามันก็เลย
สิว่า ลิ้นมันอยู่ของลิ้นมันสิของกัน
แม่นลิ้นมันคล้องกัน
เขาก็อย่างเนาะ ที่เขาจำเจียวปลาแล้ว
จำแก้วกับปลาร้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
จำอยู่นี่ล่ะมื้อนี้น่ะ
ดาราคืนเดียวเวอร์ชันที่เสียงจะไม่เหมือนใคร
เออใช่ใช่
เสียงแหมบค่ะ เสียงขึ้นจมูก
แก้วเสียง
เสียงเป็นเอกลักษณ์นะเพื่อน
เอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของ
อืมเอาไก่กระลักไผมันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกันเนาะ
แม่นแม่น
ชื่นชมใน
เข้าสู่รายการปกติ
ที่ตัวเองมัน
อย่าแตกนะลังนั่งลัง
ของเรา
<laughs> อย่าแตกนะ
แตกรวดสิได้ซื้อใหม่เนี่ย
จักปีแล้วแม่
จ้ำแจ่วปลาร้า
มันก็เพิ่งซื้อฤดูกาลนี่แหละ
เอ อนี่แหละ
ตายอีกจักรอบลูกแล้วแม่จะขึ้นไปถามพ่อ
ก็ต้องการเสียงแบบนี้
เอาขึ้นขึ้นมาที่แรก
ยีดให้ว่าจะได้เซ็ตบอ
น่าจะไม่ได้เช็คนะวันนี้
เออถ้าไม่ได้เช็ดเราไม่ต้องขึ้นไปแล้วก็เรียนอย่าง
ไม่เป็นไรหรอกไม่
เพราะว่าหนู
เดียวเลย
ต้องขึ้นไป
แบบหนูมันหนักอยู่ตรงนี้แล้วถ้าไปเวทีหนูกลัวมันไหล
โอเคก็ตายโอเคดีแล้วแหละก็เรียนอย่างเดียวเลยวันนี้ก็ไปพักผ่อน
เพราะว่าเสียงหนูมันแบบถ้าสูงหลายๆมันคอมันสิบีบไหมคะพ่อมันเป็นอหย่างกับบ่รู้
อืมอืม
ก็เอานี่แหละก็คือประหยัดเวลาทางนู้นไปด้วย
แล้วมื้อนี้หนูไปซื้อ แนวจิบจมูกค่ะ
อืมอืม
ที่ให้มันโล่ง
เออ
เขาจะบอกว่า หนูเป็นภูมิแพ้แต่ว่าถ้าปล่อยไว้โดนจะเป็นไซนัส
เออเนี่ย
เพิ่นก็เลยให้
มีแวว
ไป
วิตามินมา
มีแววมันเป็นซั่น
นี่แหละคือปัญหาของนักร้องเลยคือ
เช็ค sound นะครับขออนุญาต
แพ้กับไซนัส
ตอนนี้เราทิ้งภาพรอบนอกคลิป
เร็ว คือพอจบ
อาอีกรอบลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
เดียวเวอร์ชันสู่ภายในตอนนี้ปุ๊บอีออกแล้ว
แท้จริงเลยเด้อ
อืม
อ่านะครับที่หนึ่งปกติจะมีแจกฟรีอยู่นะครับแจกฟรีแต่วันนี้เราขออนุญาตเปิด
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้า
เออ
ไต่คันแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว
ขวดนะครับ เพื่อพี่น้องเข้าดื่มขึ้นรถแต่ถ้าไม่ดื่มนะครับดื่มแล้วอย่าลืมนะครับเอาไป
ลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเก่า
ร่วมกันที่ ถุงขยะด้วยนะครับเอาสิว่าได้เป็น
เป็นสาวบ้านเฮาติดดินถิ่นท้องนา
ขยะเศษแก้วเนาะนะครับขอบคุณทุกน้ำจิตน้ำใจ
รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพง
อ่ะ ไปกันเท่า
แค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนา
เป็นเจ้าปลาล่า
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา มองนี้ต้องต้อง
ก็คงกลับไป
ตอนตอน
หันใจ
ใส่ชุดชา
มันใส่คือสปากันแห้ง
วนา
ต้องหันใจตอนใด
ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ก็มีการ
คืนนี้
จบลงคืนนี้จบลงก็คงกลับไป
ฟรีสไตล์เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม ก็จัดกันได้
ใส่ชุดชาวนา
ใส่ชุด
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
นิดนึง
<coughs> แม่น
หายใจนิดเดียว
ก็ต้องเรียนเสียง
หายใจส่งใจ
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
พี่มอนให้เต็มที่เลยนะครับ
ต้องหันใจยังคะ จบลงบ่คะ
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุด
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
มันจะมีหมองหายใจนิดนึง
น้อยเดียวน้อยเดียว
นิดเดียวนิดเดียว คืนนี้จบลงไหม
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
หายใจ ใส่ชุดชาวนามีนิดเดียว
จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละมันจะมีหายใจนิดนึงนิดนึง
แต่มันบ่หายใจมันไปบ่ได้เนาะแม่
บ่ได้มันบ่ถึงมันบ่ถึง
ไปไม่ได้มันสิสปากัน
หนูสังเกตหลายแล้ว
เออ
เสียงน้อยสิบ่ถึง
ต้องหายใจนิดเดียวนะ ว่าเยอะนิดเดียวคืนนี้จบลงไหม
คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
คืนนี้จบลง
ก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา
เฮือกเฮือกเดียวอ่ะ เออเฮือกเดียว
จ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป
กลับไปกลับไปหายใจด้วย
อันนี้เป็นคลิปปาร์ตี้หมูกระทะ
ไปใส่ชุด
เออนี่พอแหลมน้ำอยู่จ้ะ
คืนนี้จบลง
พ่อกับ พ่อมากินน้ำหมูกระทะ
ใส่ชุดชาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะไปกินน้ำ
ได้ละได้ละ
เห็นกันไปผู้เห็นกูกันหลาย
หายใจได้แค่ จบลง
นิดเดียว นิดเดียว
อ่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ใส่ชุดเลย
มองหายใจแปดมอง